ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ วินดี้ ดอท คอม ครับผม วันนี้วันสิ้นเดือนนะครับ พ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามสภาวะภูมิอากาศของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร แทนค่าด้วยสีเหลืองนะครับผม ขอไล่จากมาไล่มาจากทางภาคใต้นะครับ ได้แก่จังหวัดนราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลา สตูล พัทลุง ตรัง นครศรีธรรมราช พังงา จังหวัดระนอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม ส่วนพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยนั้นไม่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับผม ไม่มี ไม่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตก ฝนตกหนักนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของประเทศไทยกันได้เลยครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับผม ในขณะที่ มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันตกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนฟ้าและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกประกอบกับลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ส่งผลทำให้ มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงและ และระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยนะครับส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มี ฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ อันหนึ่งในช่วงวันที่วันที่ สองถึงห้า พฤศจิกายนนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลาง ถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่เสริม ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยบริเวณตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ในในระยะแรกนะครับผม หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงโดยมีอากาศเย็นกับมีลมแรงโดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสในขณะที่มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางทำให้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคเหนือโดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผมภาคเหนือมีมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ และจังหวัดนครราชสีมานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเลื่อนลงมาทางภาคกลางกับภาคตะวันออกกันครับผม โดยพบว่าทางภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และจังหวัดสมุทรสาครนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคตะวันออกกันครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคใต้กันครับผม สำหรับทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนั้น หรือฝั่งอ่าวไทย วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม ฝั่งอันดามันวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สาม สามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยวันพรุ่งนี้คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวันศุกร์นะครับผม คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนวันที่สองพฤศจิกายนและวันที่สามพฤศจิกายนนั้น เสาร์อาทิตย์นี้คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับ ส่วนวันจันทร์ที่สี่พฤศจิกายนจนถึงวันพุธที่หกพฤศจิกายน คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์ปริมาณฝนล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม พยากรณ์ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วัน เจ็ดโมงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันศุกร์ที่หนึ่งพฤศจิกายน พบว่ากรุงเทพมหานครไม่มีไม่มีพื้นที่ฝนตกหนัก และก็ไม่มีพื้นที่ฝนตกปานกลางนะครับผม อาจจะมีฝนตกเล็กน้อยครับ อยู่ในส่วน ใจกลางของกรุงเทพมหานครครับผม เรามาวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจาก windy ดอท คอม นะครับ ก็พบว่าตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด จนถึงเที่ยงวัน ของวันที่ สามสิบเอ็ด ครับ คือว่าเที่ยงวันวันนี้ ก็พบว่าประเทศไทย และสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ส่วนใหญ่มีกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับประเทศไทย โดยในช่วงนี้ลักษณะอากาศก็จะพบว่า มีกลุ่มเมฆฝนน้อยแล้วนะครับผมสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาว เนื่องจากเข้าสู่สภาวะ อากาศของฤดูหนาวแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่ฝนก็จะไปตกอยู่แถวทางภาคตะวันออก แล้วทางกรุงเทพมหานคร แล้วก็ทางภาคใต้เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะทางภาคใต้จะเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกนะครับผม ช่วงนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผม โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุม ก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและภาคใต้ครับผม โดยในภาคใต้วันนี้ กลุ่มเมฆฝนได้เข้ามาสะสม กลุ่มเมฆฝนได้เริ่มเข้ามาสะสมสำหรับทางภาคใต้ หรือสำหรับประเทศไทยเราก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางภาคใต้และภาคตะวันออกส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผมส่วนใหญ่ทางภาคใต้ปานกลางก็จะอยู่ในบริเวณของจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสครับผมเป็นกลุ่มอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับส่วนใหญ่จะก็รูปแบบของฝนก็จะอยู่ในลักษณะนี้เกือบทุกวันครับผมช่วงนี้ภาคใต้มีฝนชุกเพิ่มมากขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาครับผมส่วนทางภาคตะวันออกนั้นก็มีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังอยู่ในลักษณะไม่หนักครับผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนประเทศไทยเราส่วนอื่นๆนั้น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับและก็ภาคกลางก็จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับผมเช่นจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครครับผมแต่ก็ยังอยู่ในลักษณะเล็กน้อยครับผมส่วนทางภาคอีสานนั้นภาคอีสานทางฝั่งตะวันตกที่ติดกับภาคเหนือและก็ติดกับภาคกลางส่วนใหญ่ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับในในช่วงเวลา สิบสามถึงสิบแปดนาฬิกาครับผมไล่มาตั้งแต่จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดนครราชสีมาชัยภูมินะครับผมซึ่งเป็นรอยต่อของทางภาคกลางก็จะจังหวัดสระบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์ชัยภูมิจังหวัดเลยพิษณุโลกครับผมกลุ่มเมฆฝนเป็นแถบอยู่ในกลุ่มนี้นะครับสำหรับวันนี้ ส่วนสปป.ลาวนั้นพบว่า ทางลาวตอนเหนือและตอนกลางไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมสำหรับวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท้องฟ้าโปร่งและอาจจะบางส่วนก็อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับแล้วก็ทางภาคใต้ของลาวจะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่หย่อมหนึ่งครับโดยเฉพาะอยู่แถวทางเซกองและอัตตปือนะครับผมคาดการณ์ว่าจะตกก็อาจจะตกในลักษณะเล็กน้อยแต่บางครั้งอาจจะอยู่ในลักษณะปานกลางครับในบางชั่วโมง ซึ่งเป็นช่วงที่คล้ายๆกับเป็นพายุดีเปรสชันนะครับผมคือพายุจามีได้อ่อนตัวลงก็ยังมีผลกระทบอยู่เล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นพายุหมุนพอหมุนรอบมาก็จะเข้าฝั่งหาทางเวียดนามและก็ทางสปป.ลาวครับผมซึ่งอาจจะทำให้เกิดฝนตกชุกได้ ในช่วงนี้นะครับผมก็จะเริ่มกระจายตัวออกไปแล้วครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะไม่มีผลกระทบต่อสปป.ลาวก็อาจจะอยู่ในช่วงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับผมซึ่งได้สลายตัวไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับพายุจามี เรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกากันครับผมในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาจนถึงช่วงเช้าตรู่ของวันที่หนึ่งก็พบว่าประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นลงนะครับตามที่ทางกรมอุตุนิยมแจ้งมาโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็อาจจะรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยครับผมอาจจะมีอากาศเย็นลงแล้วก็จะมีลมกระแสลมพัดเข้ามาครับซึ่ง ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและสปป.ลาวก็จะมีลมพัดเข้ามาพร้อมกับอากาศเย็นนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องที่เกี่ยวข้าวที่จะเก็บข้าวไว้ไว้หุงหาอาหารหรือไว้สำหรับกินประจำปีก็สามารถตากข้าวได้ครับช่วงนี้โดยส่วนใหญ่ในช่วงนี้สำหรับทางภาคอีสานโดยเฉพาะทางอีสานตอนบนที่เริ่มเกี่ยวข้าวก็จะตากข้าวอยู่ตามถนนหนทางครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้คนที่เดินทางได้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับเนื่องจากว่าบางทีก็อาจจะตากข้าว ข้ามวันข้ามคืนครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมในช่วงเวลาประมาณ เที่ยงวันของวันที่หนึ่งครับซึ่งโดยภาพรวมของการวิเคราะห์โมเดลฝนวันนี้ก็จะพบว่าประเทศไทยและสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับผมซึ่งจะเข้าเข้าสู่ฤดูหนาวกันเรียบร้อยแล้วครับผมและประเทศไทยของเราก็จะมีฝนเคลื่อนลงไปอยู่ทางภาคแถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้เสียเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับในช่วงนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ เพิ่มความระมัดระวัง ในการสัญจรไปมาและและนักท่องเที่ยวด้วยนะครับผมที่ไปเที่ยวทางภาคใต้โดยเฉพาะทางภูเก็ตระนองกระบี่พังงาตรังและจังหวัดสตูล ก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังอย่าประมาทครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลอาจจะมีพายุโดยเฉพาะพายุตะวันตกเฉียงใต้นะครับรุนแรงมากขึ้นหรือเพิ่มกำลังแรงขึ้นก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยครับผมอย่าประมาทครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ทะเลครับมันกว้างใหญ่ไพศาลครับพ่อแม่พี่น้องขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้เราก็จะมาสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวันกันเลยครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่สามสิบเอ็ดตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในช่วงระหว่างเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมโดยคาดการณ์ว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิและจังหวัดนครราชสีมานะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่แถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามและจังหวัดสมุทรสาครนะครับส่วนทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับผมแล้วก็ข้ามมาทางภาคตะวันออกก็จะพบว่า ภาคตะวันออกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับส่วนทางภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องฝนตกหนักมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับผมส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงา จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนะครับผมส่วนคลื่นทะเลนั้นถ้าเป็นอยู่ในช่วงที่อยู่ในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองก็อาจจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้ชาวเรือโดยเฉพาะเรือเล็กทั้งสองฝั่งครับทั้งอ่าวไทยและอันดามันเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือด้วยนะครับผมเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงต้นหนาว ปลายฝนพายุก็จะเริ่มเปลี่ยนทิศทางและก็มีเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ก็ขอยุติและจบการพยากรณ์และรายงานอากาศ สำหรับวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสวัสดีครับ